มานี่
มีอะไรเหรอจ๊ะพี่
บี นี่ แกเห็นผู้ชายหน้าร้านหรือเปล่านะ
หน้าร้าน
นั่นไง
อ๋อจ้าจ้าเห็น
เนี่ยพี่เห็นมายืนด้อมๆมองๆตั้งนานแล้วนะแล้วนี่ มองไปที่ตู้ เฮ้ย หรือว่า มองไปที่กล่องเก็บเงินวะ ขโมยหรือเปล่า
เฮ้ย
ดูดิ
เออนั่นน่ะสิพี่ทำไมมองขนาดนั้นน่ะ เฮ้ยฉันจำได้คนนี้ฉันเห็นมาหลายวันแล้วนะพี่
จริงเหรอ
เออ แต่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวฉันลองเข้าไปคุยก่อนละกันเผื่อจะมาซื้อกับข้าวหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวฉันมานะ สวัสดีค่ะ มาซื้อกับข้าวหรือเปล่าคะเชิญด้านในได้นะคะ
ข้าวเปล่าที่นี่จานเท่าไหร่ครับ
ข้าวเปล่าจานละ10 บาทค่ะ
ครับครับกินครับกิน
ได้ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
ลูกค้ารับอะไรดีคะทางเรามีข้าวแกงในตู้เยอะมากเลยนะคะเชิญดูได้ค่ะ
เอาข้าวเปล่าจานหนึ่งครับ
ข้าวเปล่าจานหนึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะ
ข้าวเปล่าจาน10 บาทใช่ไหมครับ
เออ ใช่ค่ะจานละ10 บาทค่ะ
ครับ เอาข้าวเปล่าจานหนึ่งครับ
ค่ะ อะไรอะไร
บี แกไปพาเขาเข้าร้านมาทำไมอ่ะ ดูหน้าตาท่าทางนี่ไม่น่าไว้ใจเลยอ่ะ
เออเอานะพี่ อย่างน้อยอ่ะเขาก็มาซื้อข้าวร้านเรานะ
ซื้อข้าวเหรอ อ่ะแล้วเขาสั่งอะไรอ่ะ
ข้าวเปล่าจานหนึ่ง
แล้วกลับอ่ะเอาอะไร
เขาไม่เอา ฉันก็ถามเขาแล้วว่าเอากับข้าวอย่างอื่นหรือเปล่าเขาก็บอกว่าเขาไม่เอาเขาเอาแค่ข้าวเปล่าจานหนึ่ง
ฮะ
เออ
อ๋อไปไปไปแกไปตักไป
ข้าวเปล่าได้ละค่ะ
ครับ10 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
เออค่ะ
โอ้ย คุณ
ครับ
คะ น้ำพริกกะปิกับผักอะค่ะเราให้ฟรีนะคะแต่คุณตักเยอะขนาดเนี้ยแล้วเดี๋ยวลูกค้าคนอื่นก็ไม่ได้ทานกันพอดีอะค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวผมเอาคืนนะครับเอาผักคืนนะครับ
เดี๋ยวคุณคือ มันตักไปแล้วอะค่ะดูสิเละเทะหมดแล้วอะ คุณไปนั่งเถอะค่ะตรงนั้นนะคะไปนั่งเถอะค่ะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษนะครับ
ดี อะไร นี่ แกเห็นผู้ชายคนนั้นไหม แกดูดิ ตักผักสล้นจานเชียวน้ำพริกกะปินี่ล้นจานเลยดูดิ
พี่
ผักหายไปเกือบหมดเลยอะ
อุ้ยทำไมเขาตักเยอะขนาดนั้นน่ะ แล้วเขาสั่งข้าวแค่10 บาทเองนะ
พี่จะไปฟ้องพี่นี
พี่แจง
พี่นีคะ
ว่าไงคะ
พี่นีเห็นผู้ชายคนนั้นไหมคะคนนั้นนะคะ
ทำไมหรอ
สั่งข้าวเปล่าจานเดียวค่ะแล้วก็ตักน้ำพริกนี่ล้นจานเลยนะคะผักนี่แบบพูนเลยค่ะหายไปเกือบครึ่งเลยค่ะพี่นี
จริงด้วยค่ะพี่นีเนี่ยผู้ชายคนนี้บีเห็นมาหลายวันแล้วนะคะมาด้อมๆมองๆหน้าตาดูไม่น่าไว้ใจเลยอะ
อ่ะไม่เป็นไร ว่าแต่ตอนเนี้ยใครเฝ้าหน้าร้านล่ะ
เออไม่มีค่ะ
บีไปดูลูกค้าก่อนไป เดี๋ยวทางนี้พี่จัดการเอง
ค่ะค่ะค่ะ
พี่นีคะพี่นีให้แจงไปไล่เลยไหมคะ
ไม่ต้องไล่หรอกค่ะเดี๋ยวนี้จัดการเอง ไป
เนี่ยค่ะพี่นีคนนั้นนะคะเห็นไหมคะ นั่นนะคะ
นี่ครับ
ค่ะ
สั่งข้าวเปล่าจานเดียวค่ะ แล้วก็ตักน้ำพริกนี่ล้นจานเลยนะคะ ผักนี่แบบพูนเลยค่ะ หายไปเกือบครึ่งเลยค่ะพี่นี
จริงด้วยค่ะพี่นีเนี่ยผู้ชายคนนี้บีเห็นมาหลายวันแล้วนะคะมาด้อมๆมองๆหน้าตาดูไม่น่าไว้ใจเลยอะ
ไม่เป็นไร เอาถุงมือให้นีค่ะ ขอถุงมือหน่อยค่ะพี่แจง
ตักไปไหนอะ
เยอะมากเลยนะพี่ ค่ะค่ะ
ตักไปกินเองมั้ง
นี่ค่ะอาหารของคุณ
ผมไม่ได้สั่งนะครับ
ไม่ต้องสั่งหรอกค่ะ เอามาเสิร์ฟให้
โอ้เอาไปทำไมอะเอ้ยพี่นี เขาไม่ได้สั่งนะคะพี่นี พี่นีเอามาเสิร์ฟให้เขาทำไมอะ
ไม่ได้สั่งก็เสิร์ฟได้จ้า วันนี้ฉันเลี้ยงฟรี
พี่นี เยอะขนาดนี้เราก็ขาดทุนสิคะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้าแจง ฉันเลี้ยงเขาอะเพราะวันนี้ เขาได้สอนอะไรบางอย่างให้กับฉัน ถึงแม้ว่าเขาไม่มีเงินน่ะ เขาก็ไม่เคยคิดจะทำผิด เขามี10 บาท เขาก็กินแต่ข้าวเปล่า ไม่คิดจะโกงใครเลยนะ แบบนี้ ถือว่าเป็นบทเรียนแห่งความอดทนไงล่ะแจง คุณคะ เชิญทานตามสบายเลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ ทานให้มีแรงและจะได้สู้ต่อไปไงคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ทานให้ท้องอิ่มก่อนนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ตามสบายเลยค่ะ ยังไงขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
ถ้าไม่พอก็ตักอีกได้นะคะ ข้าวเปล่าอย่างเดียวอ่ะ มันไม่อิ่มหรอกค่ะคุณ
ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณครับ
ตามสบายนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
พี่นีนี่สุดยอดเลยค่ะ
พี่นี
เลี้ยงเขาไปเถอะ แค่เนี้ยมันไม่ได้ทำให้ร้านเราเจ๊งหรอก คนเรานะถ้าไม่ถึงที่สุดแล้วอ่ะคงไม่ทำแบบนี้หรอก อย่างน้อยเขาก็มีศักดิ์ศรีนะ เขามี10 บาทเขาก็กิน10 บาท ไม่คิดจะโกงไม่คิดจะปล้นเราสักหน่อย คนอย่างเงี้ยน่านับถือน้ำใจใช่ไหมล่ะ
พี่นีนี่ใจดีที่สุดเลยนั่นน่ะสิคะใจดีมากเลยแล้วก็สวยด้วย อย่างเงี้ยลูกค้าต้องเต็มร้านเลยค่ะมีเจ้าของใจดีขนาดเนี้ย